สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO 44 ครับผมวันนี้ก็มาพบกับเกม FC Mobile ครับ ก็คือ FIFA นั่นแหละ เป็นเกมยอดฮิตของฟุตบอลเลย ผมเพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะเนี่ย จริงๆ <laughs> จริงๆก็โหลดมาเล่นนานแล้วล่ะ แต่วันนี้เราจะมีคอนเทนต์ก็คือเราจะ เริ่มสร้างทีมตั้งแต่เราสมัครเลย โอเค อันนี้ผมก็สมัคร เพื่อที่จะมาทำคลิปนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดฝึกการยิงลูกบอลเข้าประตูนะครับ เป็น King of เนาะ เป็นมือใหม่ อันนี้ก็จะยิงไงวะ อ๋อ ยิงตรงนี้ โอเค พอเรายิงเสร็จก็ต้องให้ครบแต้มนะครับ แต้มเท่าไหร่เนี่ย 2,000 อ๋อ 3,000 4,000 แต้ม 4,000 ถึงเราจะผ่าน ก็ยิงให้ผู้รักษาประตูไม่ให้รับ อ๋อ โอเค 3,999 ก็ 4,000 นั่นแหละ โอเคครับผม เราเรียนรู้ลูกยิงเลี้ยงบอลและยิงง่ายๆแล้วไปกันต่อ ก็จะมีแพ็คให้เปิดหลังจบ การฝึก นะครับ เป็น XP XP คืออะไรวะ อ๋อ XP น่าจะเป็นเวล ก็คือ แต้มเวลนั่นแหละ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เลี้ยงลูก โอเคครับผมมา เริ่มกันเลย แต่หน้าจอก่อน ลากไป โอ้ แค่เนี้ย นี่อะไร อ๋อ วิ่ง โอเค วิ่ง อันนี้อะไร อ๋อ เลี้ยงหลบ ฟืบ ฟืบ แล้วก็ยิง ง่ายเกินนะครับ โอ้โห มัน จบคอร์สการเลี้ยงลูกครับ สุดยอด โอเค ไปกันต่อ โอ้ เวล2แล้ว เวลขึ้นง่ายมากเลยอะ อันนี้มันนี่ โอเค รางวัล เปิดเลยครับ เปิดเลย ปลดล็อกสโมสรเหรียญโอเค ไปกันต่อครับ King of ไปที่ครับ ทีมของฉัน กดเข้าไปที่ทีมของฉันครับ อะไร Ultimate ทีมของคุณ โอเค ตัวสำรอง ลากโอเคเปลี่ยนตัว ตัวสำรองโอเคสั่งอัตโนมัติ โอ้เล่นซะสอนซะ จริงๆไม่ต้องสอนก็ได้นะ <laughs> แบบมันมีโหมดแบบให้กดข้ามแบบ กดโหมดกดข้ามแบบข้ามฝึกสอนก็ดีนะเนี่ยโอเคไปกันต่อ คือว่ามันยุ่งยากไงเสียเวลา ข้างอะไร ตอนที่เราเข้ามาเล่นเกมใหม่ๆเนาะ บางคนอาจจะมีพื้นฐานคนแต่ไม่มีไง อาจจะมีให้กดข้ามอย่างเงี้ยเพราะมันเสียเวลาประมาณ5นาทีหรือ10นาทีเนี่ยที่เราจะ ฝึกซ้อมเนาะ อันนี้ส่งลูกยิงอ๋อส่งลูกเฉยๆ โอเค โอเคเรียบร้อย ต่อไป ได้อะไรเอ่ยเวล โอ้โหเอ้ยมันขึ้นง่ายมากเลยนะเนี่ย เวล3แล้วโอ้โหเล่นได้ไม่ถึง5นาทีเวล3แล้ว เวล3อ่ะต่อไป เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันทำไมมันเปิดหลายรอบจังวะอ๋อรางวัลเวล3โอเคโอเคโอเค ต่อไป อะไรกัน ฝึกซ้อมประตูคุณจากกองหน้าประตูคุณจากกองหน้าอ๋อสกัด โอเคโอเค ไปครับ กดค้างแล้วก็ติ๊ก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 โอเคสกัดได้แหละ โอเค อันนี้จุ๊บจุ๊บเอ้ารถโอ้โหตาย ไม่ได้แล้วนะไม่ได้นะ สกัดโอเคสวย ต่อไปครับโอ้ยเร็วๆเลย เปิด โอเคไป อะไรเนี่ยของขวัญ เปิดเลยครับ ต้องลุ้นไหมเนี่ย <laughs> เปิดดีกว่า ผลการฝึกโอเคไปกันต่อ เนี่ยผมรำคาญมากเลย โอ้โห เข้าไปเข้าไปต้องใส่ต้องมาฝึกแน่นอนเนี่ยเห็นไหม รายละเอียด แล้วก็อธิบายยาวเหยียดเลย เอาขึ้นหน้าอะไรอะ ตุ๊ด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 นั่นไงฝึกจริงด้วย ทิกไป โอ้โห ฝึกแค่นี้ครับ ไปกันต่อครับ <laughs> King of อันนี้อะไร โอเค แมตช์ชิงชนะเลิศ เจอกับมาดริด อุ้ยรางวัล อยากขอดูทีมหน่อยสิ โอ้ ฮาแลนด์ โอ้ อันนี้เอาแวก โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ไป โหลดเสร็จแล้วทำไมไม่ขึ้น โอเค ขึ้นละ อ่ะ แชมเปี้ยนลีกครับ แมนซิตี้ โอ้ย กับเรอัลมาดริดครับผม โห ผมยิงเขาตอนไหนเนี่ย <laughs> ไปครับ โอเค เฮ้ย กระตุก กระตุก เฮ้ย ทำไมมันกระตุกวะ เฮ้ย มันกระตุกได้ไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวส่งรูปไปก่อน หมุนได้ด้วยเว้ย นี่สิวะ หมุนอีกรอบนึง โอเค สวย ส่งบอล โอ้โห โอ้โห ตาย <laughs> ไปเรียนฝึกส่งบอลมาเมื่อกี้ โอ้โห โอเคครับ แย่งไป โอ้ นี่ขาดเล่นกับบอทนะเนี่ย <laughs> เอา ยังไงครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ กิริตไปที่ใครวะ ล้ำหน้าเฉยเลย โอ้โห ยิงก่อนแล้วกัน โอ้ย ทำหน้ากี่ก้าว โอ้โห 2 ก้าว ตาย ตาย ไปกันต่อครับ มงไปครับ เอ้า เฮ้ย บังคับยากนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปปรับแล้วล่ะ ปรับสักนิดหน่อย อุ้ย ส่งบอลอย่างเฟี้ยว โอ้ โอ้ สวยยอด สวยครับ ว้าว เอ้ย หาแล้ว หมายยิงก่อน ยิงออกนอกกรอบ <laughs> โอเค ต่อไป ต่อไป อึ๊บ เอ้ย มันยากนะเนี่ย สวยอยู่ ลองใส่ไกลหน่อย แล้วกัน เซฟอีก โอ้โห จะยิงแบบ power shot อะ แม่งเอ้ยยิงไม่เข้าอ่ะโอเคส่งบอลไปครับ กิดิต โรบี้ ส่งโอ้โหแล้วดูผมส่งอะไรเนี่ยเอาแค่นี้ โอ้โหตาย ได้แชมป์แล้ว <laughs> ยิง เข้ากรอบ2ยิงทั้งหมดไป3ลูกเข้ากรอบแค่2ลูกตายตาย เป็นประตูแค่1ลูกโอ้โหไปกันต่อครับโอ้โหเวล4แล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่รางวัลอะไรวะอ๋อโอเค โอ้ยสวยอยู่กาก้าได้กาก้านี่อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอเคแพ็คเพิ่มเวล4เมื่อกี้200อัญมณี โอ้ยนี่อะไรวะเปิดไปก่อนแล้วกัน เอ้ย คันนาวาโล กับอ้าว ช่างไม่กดไปก่อนเลย นี่ใครเนี่ย อ๋อกาก้าอ๋อเมื่อกี้ที่ผมอ่าน กาก้า ดูแสงหน่อยสิ สวยมาก กาก้าน่าใช้นะ <laughs> น่าใช้นะ เดี๋ยวเราต้องลองอุ้ยโอ้โหได้โอ้โห ใครเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยแสงนี้ ฝรั่งเศส CB ปารีสโอ้โห ไม่รู้จัก หรืออ่านไม่ออกก็ไม่รู้ <laughs> ต่อครับต่อ โอ้โหเนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อ๋อเลือกทีมเอาทีมอะไรดีวะ ปาริก้าดูสิ บาซ่ามาดริดไม่เอา เอาทีมอะไรดีวะ เริ่มไปก่อน อยู่ไหนเนี่ย นี่อะไรอ่ะไม่เอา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 เลยหรือเปล่าวะ เฮ้ย เลื่อนเกินอ๋อนี่เจอแล้ว เอาอะไรดีอาเจนหรือ ฝรั่งเศส หรือ โปรตุเกส หรือสวีเดนสวีเดนก็ได้นะ หรือเวลดีวะ หรือ เยอรมนี อาร์เจนตินาไหม เอาไงดีวะเนี่ยไปที่ลาลิก้า เอาอะไรดีวะพรีเมียร์ลีกแล้วกัน หรืออะไรลีก้าหรือพรีเมียร์ลีกโอ้ยคิดยาก แค่เลือกทีมมันยังคิดยากเลยเอาพรีเมียร์ลีกนั่นแหละ แมนยู โอ้ อาร์เซนอล เชลซีลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้ นิวคาสเซิล เอาใครดีวะเอา เมส เอาลิเวอร์พูลแล้วกัน โอ้ ตั้งชื่อช่องเลย GGTAO GG เต๋า โอ้โหยังไม่เลิกสอนดีกว่า ภารกิจ โอ้โห อะไรอะแพ็คต้อนรับโอเคเปิด เอาใช้อะ ตัวไหนมาก็หยิบมาใช้ก่อนแล้วกัน โอ้โหแค่นี้ยังมีแสงโอ้โห อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่สแต็ก85ก็ถือว่าเฮ้ยถือว่าโหดนะ โอ้โหไปแก สอนอะไรกัน อ๋อภารกิจ อ๋อรับรางวัลโอเคมือใหม่ ผ่าน โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอวะ โอ้โหเวล5โอ้นี่แค่ EP 1นะเวล5แล้วทุกคน ไม่ถึงวันนะเวล5แล้วโอ้โหผมว่าถ้าเล่นจริงๆจังน่าจะเวล15น่าจะได้อยู่โอเคเดี๋ยวดูของรางวัลสิอะไรอะระดับกลาง King of ออกไปดูดิ อ๋ออันนี้เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ผมจะได้มีหลาย EP หน่อย <laughs> มือโปรอะไรอ่ะอ๋อโอเค มือโปรใหม่ดิ Power Shot เปิดบอลปกติ อ๋อโอเค อ๋อเป็นวิดีโอฝึกสอน นี่วิธียิง โอเค อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปถัดไปแต่เป็น King of ระดับกลางเนาะ EP นี้เนาะมันยาวเหยียดเกินไปแล้วสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรา ก็ถ้าชอบก็ กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง GG เต่านะครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.